เอาเด้อ ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตำกับหุ่งใส่ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นแซ่บๆ นะ
ใส่หอยเด้อจ้า มาเด้อ
หัวหอยก็มี
ตำเสิร์ฟๆ ซื่อๆ ดอก เครื่องบ่มี
เอ้ย นี่ก็แซ่บคือกันล่ะ
แล้วก็คั่วลาบพร้อมนั่น
เออ นี่ก็แซ่บ
ผักหลายหลายเด้อจ้า ต้มหน่อไม้ โอ้ ข่อยแซ่บคักว่าหั่น มีสะตอพร้อม บายบาย เถิบให้ไอ้นิวนั่งนำดูลูก ผักเกษตรก็มีพี่น้องพุ้นน่ะ ผักเกษตร ต้นอยู่นี่แหละ บ่ได้ไปเอาไกลดอก ริมฮั้วเฮานี่ล่ะ พู้นบักลิ้นฟ้าก็กินบ่ทันพู้นดอก ข่อยอยากกิน เอาลิ้นฟ้ามากินกับตำบักหุ่ง ข่อยก็จักสิกินผักหยังแน่ <laughs> สิตำซุมื้ออยู่ดอกพี่น้อง บักหุ่งหลายค่ะ บักหุ่งเต็มต้นเด้อ หอยบ่ หอยก็หยาบแล้ว เพิ่นแช่ฟรีซไว้ มันคือเว้าๆ พร้อม
มันนั่นน่ะ มันใช้ช่วยบ่เท่า
ลมอย่าพัดเด้อ เป็นแต่ลมพัดเสาขากล้องข่อยนี่ อ่อนๆ
เสียว
มาพี่น้องมา นิ้วขึ้นไหมลูก ขึ้นไป
เออ
เขาก็บ่ได้มาแม่
กระตอกับมัน
อีปอยสิได้มาเขาอยู่บ่
บ่
ได้บอกมันบ่ สิมาบ่บัด
มาก็ถือก็ได้ มาหนึ่งก็ถือก็ได้
มันมาสิกินได้ เขาแข็งว่าซั่น อยู่ไส
บ่แข็ง
นี่ก็บ่าย 2 ครึ่ง
มันแข็งหรอก
แซ่บคักเด้อจ้า แซ่บหลาย แซ่บอยู่บ่บาย
หวานมากเลยดิ
ก็ยืม
มัก
โอ้ย ปิดแน่โทรศัพท์น่ะ กินข้าวปลาพี่น้อง กินข้าวปลาเด้อ แซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตักหลาย <laughs> หัวหอยกับปลานั่น ข้าวปุ้นกับปลานั่น เอาน้ำเข้าไป กินคัก กินลงไป
นี่ก็ต่อไว้
บ่ค่อยหิวครับ
ไม่หิวดอกบ่
ต้มหน่อไม้
นี่ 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 นี่
ผมมาใหม่ฝาบ้าน
บายแซ่บครับ
เหมือนมักกับกะหรี่ตำ ตัวน้อยๆ น่าตำ เอายกขึ้น ยกขึ้น
หลานน้อยแซ่บ
เออ
กิน นำเข้าไป มันมักตำบักหุ่งตัวบักกัน แล้วอื่นมันสิกินว่ากันบ่มัก นี่กับปุ่นด้วย กับปุ่นด้วยครับ
นี่เขาเนี่ยหยิบออกมา เออ
แซ่บคัก แซ่บคักมันบ่บาย บ่ปากบ่ตีนแซ่บอย่างเดียวมาเผ็ดเผ็ดไปกิน น้ำอ้ายครับเย็น
กินตำบักหุ่งมาเนี่ย บ่กินตำบักหุ่งกับแม่บ่ลูก
ยิ้มเหรอ ไม่หิว
โอ้ไปแล้วยิ้มพักแล้วไป นี่เขาหรือเปล่า นี่บ้านอิ่ม
นี่มัน
กินผักหยังแน่เนาะมาผักหลายเลย งัวน้อยสิกินผักหยังเนาะ
ตะกะแตก
ตุ้ยกินได้บ่
กินบักหลาย
ตะกะแตกห้ามไปกินดีๆดีหน่อย
บักหลายกินได้บ่ลูกเผ็ดอยู่บ่
ตัวเนี้ยแซ่บแซ่บ
มึงกินได้บ่
โอ้มันสู สูเขา
ยีออกเออ
น่ามันมักว่าตำบักหุ่งแต่มันบ่เผ็ด
สตอมาตรงเถอะ ทั้งสตอน้อยทั้งสตอใหญ่เพิ่นสตอน้อย เอาสตอน้อยมาใหญ่ล่ะ
ลาก็ไป
เราบาย นี่สตอบ้าน นี่สตอใหญ่ <laughs> สตออีสานนี่
ตอนนี้หอมหมู
ผู้ใดว่างมาปอกผักเกษตรให้แน่นะว่า เนี่ยมาปอกผักเกษตรให้แม่นะฮะ
นำเข้าไป
กินแล้วแล้วปอกกินเล่นแล้วบัดนี้เสียดาย
บ่กินบ่นี่ไปยิ้ม
ไปปลาที่ใส่พุ่น มันคือแก่แท้
กุ้งสิ
แก่กับเมียนเขาไปโหลดอยู่ เล่นนี่ดากกูเด้อ
กุ้งหน่อยดิ เอามานำอยู่
เขาจะค้ำกันนะ บ่เคยกินข้าวสวย กินข้าวสวยกับเมียมึงเด้อ มึงสิแซ่บบ่
ตัว
ไปเออ
มันนี่ลาบ เช้ากินข้าวบ่แซ่บ
ตำบักหุ่ง
กินข้าวบ่กินข้าว
นี่ตอนบักหุ่ง
บาดสวยแล้วมันแซ่บ ว่าอยากลาบงัวค่ะเขายังบ่แซ่บอยู่
นี่ตุ้ยกินแบบนี้
ทำข้าวโซ่ลงเยอะไปเลย
กินข้าวง่ายๆไม่แซ่บ
เอาบาน ความบานเนาะ
เอาอีพอถึงบ่ละลาบ
เลย จากมาไปไงจะนั่งมึงละ มาเต็มเต็ม
แห้ง ถามว่าเต็ม
มันจะตัวกับมามัน เนาะมันแซ่บ
แย่พอดี แย่
มันจ้ะ
แย่แซ่
กินทั้งเปลือก
แม่ก็ยังฝังเปลือก
เอาก็จักหน่อยเลย จักเต็มเต็ม
นี่ย
ฮะ
ยา ไม่
มีสียังเงี้ย
ไม่ไม่
<laughs> มีสียังเงี้ยว่ามาจักเต็ม
คือบ่หิวมาก
อยู่ไปเต็งมาบางรายยังไม่ได้บ่เอาหน่อยไม่ฟังอยู่หน่อยมาก
โอ้ยไม่ต้องกินอย่างเงี้ยอีหลีเนี่ย
อืม
กินอะไรล่ะ
แต่บอกโอ้ หญ้ามันผิวลงกับตัวนั้น
อืม นี่เสียดงานเนี่ยเสียวลง
ครับครับครับ
ใช่ไหม
บ่เสียงาแล้วใบกระเทียมนั่นตัว
มา
ตัว
ไม่ได้ปิดฝาแต่มันก็ปลิวเข้าไปได้
ใบกระเทียมตัว
จับจับสะดวกนะ เลยกับเสียบผิวใส่
อีวันตึงมึงยิ้มหรอป่ะ
อิ่มแล้ว
คือนอนเสืออยู่แต่
เอาไปเปิดน้ำใส่ ยี่ไอ้มันนี่ไอ้มันง่ายใส่ถึงว่าง่ายยี่ไอ้
เอามาอันหลาย
มาซ้ำนั่นละลูกละ
ป้าเครื่องว่าเออ
ก็มันก้อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่
เครื่องบ่เครื่องจังเปลี่ยนไหมไปอยาก
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็ง
มาเถอะ
กินเย็นไปกินในตู้เย็นพุ่น
ซื้อน้ำแข็งเขากินบ่ละได้หน่อยกินมาหมาสัตว์ว่าเลยว่า
อืม
ขา
คือว่าสิไปซื้ออิหยังเซมอนอีกมื้อแรก ซื้อบักพริกซื้ออิหยังอีกอยู่อะ
อยู่แล้วทำให้ผัดกะเพรา มื้อแรกว่ากินลาบปลาตองเอาต้องเฮ็ด
โอ้สดใส่ได้หน่อยกิน กุ้งก็มีเด้อเอา
เฮ็ดมาเป็นยังไง
อิหยัง
นี่เดี๋ยวเฮ็ดกินเนี่ย
ตัวซึ่งเดือดเผ็ด ยืดบาง
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ก็กินเผ็ดบ่ได้ที่สุด
มันยำคักๆ เขาไปสูตรเขาสิแก่จัง แต่บ่มายามนี่สิแก่ขึ้นพอดีเลย
โอ้ยห่างกับจืดอยู่
มื้อเจ้าก็บ่พากันกินกินจังได๋บ่เอาผักเอาหญ้าไปกิน
นี่ไง ตามือคือก็ตั้งแต่มาเป็นหนึ่ง พอมันก็กลัวจะหำเนื้อมาสิหามากิน อันนี้น้องเขาเมียก็บ่อยาก อันนี้น้องเขาเมียทางบ้าน
ลงลงไป ปวดลงลงไป
เจ้าหน่อไม้ใช้มาต้มน้ำ
ไม่ใหม่เท่า
ก็ต้องมีแบบนี้
โอ้คือมันเดือด
ไว้บ่
ต้มไปเจอ
เพื่อนยี่กี่ประมาณ
ไม่
ก็อีแม่ต้มไว้แตะบุญ
แม่บ่ได้เศร้าหัว บ่ได้กินกับข้าวใส่จังหวะ
ก็อีแม่ต้มไว้
บ่ได้ใส่ข้าว
คนหม้อนี่ มันต้มมัน พอเอาเมียมือหนึ่งสอบสีหนึ่งหน่อย
ยังเต็มอยู่ดีอ่ะ
มันหลาย
แพ้ไว้ถ้าเบิ่งดูมันจีบอยู่
แม่ขานเฮ็ด นี่แต่หอย
ว่างห้อยยาใส่ไอ้บาด
เต็มตู้อยู่